เอาละครับ สวัสดีครับ ทีนี้เราก็มาดูเรื่องของส่วนประกอบที่เจาะลึกลงไปนะนะครับ จากไปก่อน พวกเราได้ทราบแล้วว่าส่วนประกอบต่างๆของพืชนะครับ มันทำหน้าที่อะไรได้บ้าง โอเคนะ คราวนี้คุณครูก็จะเจาะลึกไปทีละส่วนแบบลึกมากขึ้น ให้เรามีความรู้นะครับมากขึ้นกว่าเดิม รากที่เราเห็นอ่ะจริงๆแล้วนะครับทำหน้าที่ในการยึดเกาะเห็นไหมครับ จะอยู่ในดิน และทำหน้าที่การดูดน้ำแร่ธาตุที่ครูเคยพูดไปถูกไหมครับ แต่พอเราดูโครงสร้างของราก จริงๆแล้วมันมีความแตกต่างของมันอยู่เห็นไหมครับ อย่างเช่นระบบรากเนี่ย เราสังเกตได้เลยครับว่ามันมักจะประกอบด้วยรากที่มีขนาดเกือบเท่าๆกัน ถูกไหมครับ แล้วอยู่กันเป็นกระจุกกระจุกกระจุก ซึ่งเราจะพบได้ในลักษณะของต้นหญ้าอ่าต้นหญ้าจะมีรากแบบนี้ถูกไหมครับ จะอยู่กันเป็นกระจุกเป็นกระจุกเลย แต่ก็มีรากอีกชนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีความแตกต่างของราก จะมีรากหลักเกิดขึ้นมายาวๆ หรือนี่รากหลักเลยนะครับ รากหลักกับก็มีรากที่มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งมันจะแตกออกไปจากรากหลักอีกทีนึง นะครับ มันก็มีชื่อเรียกนะครับ มีชื่อเรียกด้วย นะครับ ทีนี้เรามาดูของจริงกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง อ้าว มาดูครับ นี่คือภาพของจริงนะภาพของจริงที่เอามาให้เราดูนะครับ เราสังเกตเลยว่ารากแบบนี้มันจะมีขนาดเกือบจะเท่าๆกันเกือบทั้งหมด ขนาดครับ ความอ้วนต่างๆ เกือบจะเท่ากัน ความยาวเกือบจะเท่าๆกันเลยนะครับ ที่แตกออกมาจากตรงโคนมันนี่ตรงนี้ เราเรียกระบบรากเหล่านี้ว่าเป็นระบบรากฝอยครับ มันเหมือนกับฝอยขัดหม้อขนาดเท่าๆกันเลยเนี่ยระบบรากฝอยครับ นี่คือระบบรากนี้ ดูยากไหม ไม่ยากใช่ไหมครับ เอาไหมนี่คือระบบรากฝอยครับ โอเคนะ ต่อไปครับรากที่มีความแตกต่างกันมากเลย หนึ่งรากที่มีขนาดใหญ่มากๆ กับรากที่แตกออกจากรากใหญ่อีกทีหนึ่งรากที่มีขนาดใหญ่มากกันเนี้ย เราเรียกกันว่ารากแก้ว รากแก้วครับ ส่วนรากที่แตกออกจากรากแก้ว สังเกตครับ มันวิ่งออกทางด้านข้างโดยส่วนใหญ่เลยนะครับ ไปทางด้านข้างใหญ่เลยอ่าโอเค อันนี้เรียกว่ารากแขนง รากหลักคือรากแก้ว รากที่แตกออกไปเรียกว่ารากแขนง โอเคนะ ซึ่งรากทำไมต้องมีสองระบบ แล้วพบในพืชเหมือนกันไหม เราเรียกระบบนี้ว่าระบบรากแก้วนะครับ อ่า ระบบรากแก้ว อัน อันแรกเรียกว่าระบบรากอะไรครับ อันแรกเรียกว่าระบบรากฝอย อันนี้เรียกว่าระบบรากแก้ว ซึ่งระบบรากฝอยนี้ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะถามว่าพบที่ไหนนะครับ พบที่ไหน ส่วนใหญ่พบได้ อ้าวใหม่นะครับ พบได้ ในกลุ่มของพืช ใบเลี้ยง เดี่ยว อ้าว หลายคนอาจจะงง ครูแล้วใบเลี้ยงเดี่ยวคือยังไงเหรอ ใบเลี้ยงคู่คือยังไงเหรอ เดี๋ยวมาเจาะลึกเรื่องของโครงสร้างใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่อีกทีนึง แต่นี่คือครูพูดให้เห็นภาพกว้างๆก่อนว่า ระบบรากฝอยที่เราเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะพบได้ในกลุ่มของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เช่นเราเห็นได้ชัดที่สุดก็คือหญ้า อ่าเราไปถอนหญ้ามาดูครับ จากหน้าบ้านมาดูเลยว่ารากเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า โอเคนะ ลองไปถอนดูนะครับ ถอนดู <laughs> แต่อย่าถอนต้นไม้ที่คุณพ่อคุณแม่รักนะครับ เรียบร้อยแน่นอนงานนี้ ต่อไปครับ มาถึงอันต่อไปคือระบบรากแก้วครับ ระบบรากแก้วส่วนใหญ่พบที่ไหนครับ พบในพืช อ่า กลุ่ม ใบเลี้ยง คู่ครับ กลุ่มใบเลี้ยงคู่กับกลุ่มใบเลี้ยงเดี่ยวตอนนี้เป็นปัญหากับพวกเราละ ใบเลี้ยงเดี่ยวคืออะไรเอ่ย ใบเลี้ยงคู่คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวจะเจาะลึกเรื่องโครงสร้างของใบ อีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้ให้เรารู้ว่าเฮ้ยใบเลี้ยงเดี่ยว กับใบเลี้ยงคู่มันแตกต่างกันเรื่องรากแล้วนะ ถ้าเกิดรากอยู่ก็เป็นกระจุกกระจุกเนี้ยส่วนใหญ่เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว นะเท่ากันหมดเลยเดี่ยวเดี่ยวเท่ากันหมดเลยเดี่ยวเดี่ยวแต่พอคู่ปั๊บมันแตกต่างกันสองอันไงคู่คือสองอันนึงใหญ่อันนึงเล็กแตกต่างกันออกไปโอเคครับดังนั้นที่ครูเคยบอกว่าใบส่วนรากทำด้วยการดูดน้ำและแร่ธาตุนั่นคือความรู้แบบกว้างๆแต่คราวนี้เมื่ออะไรกับครูครูให้ความรู้ที่ลึกขึ้น รากไม่ว่าจะเป็นระบบรากฝอยหรือระบบรากแก้วมันจะมีรากอีกชนิดหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุจริงๆนั่นคือเราอ่านลึกขึ้นนะอ้าวดังนั้นทั้งสองอย่างนี้มีความเหมือนอยู่อย่างหนึ่ง นะครับมีความเหมือนอยู่อย่างนึงคือมันต่างก็ประกอบด้วยรากสิ่งนี้ครับ นี่ประกอบด้วยรากสิ่งนี้เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยคือจุดนี้ที่เราเห็นนี่ เอาสีอะไรดีเดี๋ยวครูหาสีก่อนโอเคครับนี่นี่นี่จุดที่เราเห็นนี่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าขนรากครับ ขนคือต้องเล็กแน่นอนละ ขนรากดังนั้นที่เราเห็นใหญ่ๆนี่คือรากแก้วครับใหญ่ๆเนี่ยคือรากแก้ว ถ้าเกิดมีคนถามว่า ครูแล้วรากฝอยมีรากแก้วหรือเปล่า ตอนแรกๆมันจะมีรากแก้วครับแต่รากแก้วของมันจะอยู่ได้แค่ระยะหนึ่งแล้วมันก็จะหายไปจะมีระบบรากฝอยเข้ามาแทนที่ทั้งหมดเลย เกิดมาตอนแรกมีรากแก้วก่อนนั้นนะครับมีรากแก้วก่อนหรือว่ารากหลักเลยนะครับหลังจากนั้นรากแก้วจะอยู่คงไปตลอดหรือเปล่าแล้วแต่ชนิดของพืชละถ้าใบเลี้ยงเดี่ยวเขาไม่เอารากแก้วไว้ นะครับแต่ถ้าเกิดระบบรากแก้วก็เอารากแก้วไว้ นะครับแล้วพบได้ในพืชใบเลี้ยงคู่เพราะขนาดมันต่างกัน จำแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใบเลี้ยงเดี่ยวมันแบบเดียวกันหมดเลยเดี่ยวก็คือแบบเดียวกันหมดเลยโอเคนะครับอ้าวจบดังนั้นถามว่าขนรากทำหน้าที่อะไรล่ะทีนี้เออขนรากทำหน้าที่อะไร ขนรากทำหน้าที่จริงๆคือเกี่ยวข้องการดูดน้ำและแร่ธาตุครับ ขนรากจะทำหน้าที่จริงๆเกี่ยวข้องกับการดูดน้ำและแร่ธาตุอ้าวจดเพิ่มเติมครับ ขนรากขนทำหน้าที่ในการ ดูด น้ำ และ แร่ธาตุ ดังนั้นตอนแรกที่เราจำว่ารากทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุนั่นคือภาพกว้างๆเดี๋ยวพอหนูเรียนระดับที่สูงขึ้นหนูจะต้องพูดไปเลยว่าขนรากครับที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุ ขนรากเล็กมากนะครับ เล็กมากเล็กขนาดไหนเราดูภาพครับ นี่คือภาพของขนรากครับหนึ่งขน ถ้าถ้าเราเห็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจริงๆมันคือเซลล์หนึ่งเซลล์ นี่คือเซลล์เซลล์หนึ่งเซลล์ก็คือเป็นองค์ประกอบย่อยของสิ่งมีชีวิตละ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต่างก็ต้องประกอบด้วยเซลล์ ดังนั้นเซลล์หนึ่งเซลล์มันยื่นออกไปครับ นี่มันยื่นออกไปครับ เพื่อจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุเข้ามา อ่า ทำให้การดูดน้ำและก็ดูดพวกอะไรครับ แร่ธาตุ เข้ามาอย่างตัวพืช เหมือนกับเป็นปากกินทางนี้ครับ <laughs> พืชจะกินทางนี้ดังนั้นเราจะให้ปุ๋ยพืชต้องให้ที่รากให้ทางรากมันจะกินมาทางนี้แหละโอเคแล้วกินเข้ามาแล้วก็ส่งไปยังส่วนต่างๆของพืชต่อไป ตอนนี้เปลี่ยนความคิดใหม่ละที่บอกว่ารากดูดน้ำและแร่ธาตุเราเจาะจงอีกว่าเป็นส่วนของขนรากที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุดังนั้นถามว่ารากฝอยมีขนรากไหมครับมีครับ รากฝอยก็จะมีขนรากเล็กๆๆอยู่ที่ส่วนปลายส่วนใหญ่อยู่ที่ส่วนปลายนะครับขนรากอยู่เต็มนี้แล้วมันพอมันงอกไปอีกมันก็ไปอยู่ที่ส่วนปลายอีก ดังนั้นรากแก้วก็อาจจะมีครับขนรากก็อยู่ที่ส่วนปลายอันนี้ขนราก ขนรากเล็กๆก็อยู่ตามปลายเนี่ย แล้วพอมันงอกยาวไปอีกขนรากก็จะงอกส่วนที่ปลายอีก ส่วนที่ใกล้ๆโคนก็จะตายไปนั่นขนรากจะมีอายุของมันนะครับก็จะตายไปรากแก้วก็จะยาวลงไปก็จะงอกที่ส่วนรากก็จะมีขนรากขึ้นมาอีก ก็ทำให้การดูดน้ำและแร่ธาตุ โอเคไหมครับอ้าวนี่คือลักษณะของรากแบ่งเป็นกี่กลุ่มครับสองกลุ่มก็คือหนึ่งระบบรากฝอยอยู่เป็นฝอยเลยสองคือระบบรากแก้วถ้าถามว่ารากระบบรากแก้วพบในพืชอะไรมันแตกต่างคือรากแก้วกับรากแขนงมันแตกต่างกันสองอย่างเป็นคู่ ไปเลี้ยงคู่แต่ถ้าเกิดระบบรากฝอยมันเหมือนเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันหมดเลยเดียวเลยเหมือนกันแบบมีแค่แบบเดียวเลยจบเลยจำแบบนี้แหละทั้งรากแก้วและรากฝอยต่างก็มีขนรากทำหน้าที่การดูดน้ำและแร่ธาตุครับ นี่คือความรู้ที่เราเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แต่ว่าครูมีความรู้เพิ่มเติมให้อีก อ่ะครูมีรากอีกหลายๆแบบให้เราดู เราเคยเจอต้นนี้ไหมครับ อ่ามันจะชอบไต่ขึ้นไปตามที่สูงๆเลย อ่าไต่ขึ้นไปที่ลูกศรชี้นะครับจริงๆแล้วมันก็จะเป็นกระจุกราก นี่เป็นกระจุกรากเกาะทำให้มันสามารถส่งตัวเองขึ้นไปที่สูงๆได้ รากแบบนี้เขาเรียกว่ารากเกาะ อ่ารากสลับเกาะครับหรือว่ารากยึดเกาะ นั้นรากนอกจากทำหน้าที่ในการยึดลำต้นใต้ดินแล้วมันยังยึดลำต้นแนวดิ่งอย่างนี้ได้ด้วยนี่คือรากยึดเกาะมันยึดและมันก็เกาะ เกาะเอาไว้เหมือนตุ๊กแกเหมือนจิ้งจกเกาะโอเคครับแต่ใต้ดินก็คือมันจะยึดลำต้นที่อยู่ส่วนใหญ่พืชจะอยู่กับดินอยู่แล้วโอเคนะครับต่อไปครับมาดูรากอีกชนิดหนึ่งนี่ รากนี้มันจะแตกออกจากลำต้นแตกออกมาเลย คือรากใต้ดินมีแล้วล่ะแต่นี่กลัวมันจะล้มกลัวมันจะล้มเฮ้ยจะล้ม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 มันก็พยายามเอ็นตัวมันแตกจากลำต้นเข้ามาค้ำอีกทีเอาค้ำค้ำค้ำช่วยกันค้ำหน่อยช่วยกันค้ำหน่อยช่วยกันค้ำหน่อยค้ำค้ำอย่าให้มันล้ม แตกออกมาจากข้อของลำต้นลักษณะของรากพืชแบบนี้ส่วนใหญ่มักพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นข้าวโพดครับใครปลูกข้าวโพดบ้างครับเคยปลูกหรือเปล่าลองไปดูรากข้าวโพดครับมันจะแตกออกมาค้ำแบบนี้เพื่อไม่ให้ตัวมันเองล้มถูกต้องไหมครับเราเรียกรากแบบนี้ว่ารากค้ำยัน รากค้ำยัน คือรากใต้ดินไม่พอละนั้นเราต้องช่วยกันค้ำข้างๆเลยนะอย่าให้มันล้มนะโอเคนะครับนี่คือรากค้ำยันอ้าวเมื่อกี้รากยึดเกาะนี่คือรากค้ำยันคราวนี้ครับ มาดูรากอีกกลุ่มหนึ่งนี่เราเคยไปทัศนศึกษามาตามป่าชายเลนเราจะเคยไปถูกไหมครับเราเคยเห็นปลาตีนด้วยเห็นอะไรด้วยเราสังเกตว่ารากกลุ่มนี้มันจะแทงโผล่ขึ้นมาจากผิวดิน แทงโผล่ขึ้นมานะครับ มันแหลมๆเลยแทงโผล่ขึ้นมารากนี้ที่มันแทงโผล่ขึ้นมาครับ เป้าหมายของมันคือมันต้องการอากาศ เราจึงเรียกรากแบบนี้ว่ารากหายใจ รากหายใจครับส่วนใหญ่พบมากในพืชที่ป่าชายเลนนะ พบ ในพวก พืช ตาม ป่า ชายเลน หรือตามแถวขอบทะเลอ่ะโอเคนะครับจะพบพืชกลุ่มนี้อยู่นะครับมันมีประโยชน์มากนะครับพืชกลุ่มนี้ก็คือมันช่วยในการเก็บดักพวกตะกอนอ่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์ลูกตัวอ่อนๆเพื่อไม่ให้สัตว์ใหญ่มากินมันได้สัตว์อ่อนๆเวลาน้ำท่วมมามันก็จะเป็นเกราะป้องกันนี่ลักษณะของ รากหายใจ พบได้พืชพืชตามป่าชายเลนเวลาน้ำท่วมน้ำท่วมมันหายใจยากมันก็เลยแทงรากโผล่ขึ้นมาครับเพื่อหาอากาศช่วยในการหายใจนี่ก็เรียกรากหายใจสมชื่อเลย มาถึงอีกตัวนะครับแน่นอนทุกคนเคยเห็น นี่คือกล้วยไม้ ถูกไหมครับสังเกตกล้วยไม้รากไม่ได้อยู่ในดินเลยนะ มันอยู่ในกระถางถูกไหมครับแล้วมันก็ห้อยออกมาข้างนอกเนี้ยสังเกตครับมันมีสีเขียวด้วยแฮะ มีสีเขียวด้วย อ้าวเราพบว่ามันจะมีสีเขียวด้วย อ่ามีสีเขียวด้วยรากมีสีเขียวด้วยแสดงว่ารากนี้ก็ต้องเกิดกระบวนการสร้างอาหารได้หรือว่าสังเคราะห์ด้วยแสงได้นั่นเอง เขาเรียกว่ารากสังเคราะห์ด้วยแสง ตอนนั้นใครคิดว่ารากทำหน้าที่ในการดูดน้ำแร่ธาตุอย่างเดียวไม่จริงแล้วโหยึดเกาะก็ได้ค้ำยันก็ได้หายใจก็ได้สังเคราะห์ด้วยแสงก็ได้ เห็นไหมครับถ้ามีสีเขียวก็สังเคราะห์ด้วยแสงได้ล่ะแล้วสีเขียวมันเกี่ยวอะไรกับการสังเคราะห์ด้วยแสงเราไว้พูดอีกทีหนึ่ง มาถึงรากอีกตัวนึงครับหลายคนอาจจะไม่เคยเจอ หรือบางคนอาจจะเคยเห็นมัน เห็นปุ๊บมันชอบคือปกติมันมากับ นกที่กินเมล็ด ชนิดนี้ขึ้นมาพอกินปั๊บนกก็ถ่ายปั๊บเมล็ดก็จะเกาะบนกิ่ง ปุ๊บเมล็ดจะเกาะบนเนี้ยอ้าวจะเกาะบนกิ่งปุ๊บติดหนึบเลยหลังจากนั้นมันก็เริ่มสร้างรากเข้าไปในต้นเหล่านี้ สร้างรากเข้าไป แล้วเกิดเป็นต้นขึ้นมา โดยมันอาศัยอาหารจากต้นที่มันอยู่ อาศัยอาหารจากต้นที่มันอยู่มันเอาจนกิ่งนี้แห้งตายเลย กิ่งนี้ก็จะ แห้งแล้วก็ตายไป มันเหมือนกับการเป็นปรสิตไปสูบเลือดสูบเนื้อของพืชชนิดหนึ่ง นะครับเอามาให้ตัวมันเจริญเติบโตแล้วก็ตายแต่แปลกครับพอกิ่งนี้ตายหักมันก็ตายไปด้วย <laughs> คือมันฉลาดแล้วนะแต่มันฉลาดไม่สุด <laughs> ฉลาดไม่สุดครับเอาจนเกลี้ยงไปเจาะเอาอาหารจากต้นอื่นมาเป็นอาหารของตัวเอง ก็คือว่าขี้ขโมยวะเนอะนั้นรากกลุ่มนี้นะครับมันก็คล้ายคล้ายกับอะไรคล้ายๆกับพวกเห็บที่อยู่บนสุนัขอะ ไปเอาเลือดไปเอาอาหารมาเลย อย่างเงี้ยนั้นรากแบบของพืชแบบนี้เขาเรียกว่ารากปรสิต อ่ารากปรสิต เช่นต้นกาฝาก ที่เราพบได้ดีคือต้นกาฝากครับ อ่าต้นกาฝากหรือว่าฝอยทอง ฝอยทอง ซึ่งนักเรียนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตมือถือของนักเรียนน่ะหาความรู้เพิ่มเติมได้เลยอยากรู้จักเลยต้นฝอยทองเป็นยังไงต้นกาฝากเป็นยังไงนะครับเนี่ยสามารถดูได้โอเคนะครับอันนี้คือรากปรสิตอ่าเรารู้จักรากอีกชนิดหนึ่งละ มาถึงต่อไปครับ สิ่งที่เราเห็น ทุกคนคุ้นกันดีเฮ้ย นี่คือสิ่งที่เรารู้จักนี่หัวไชเท้า ใช่ไหมครับหัวไชเท้า อีกอันหนึ่งเฮ้ยรู้จักนี่ มันสำปะหลัง ถูกต้องไหมนี่คือมันสำปะหลังครับ อ้าวเขียนนะครับนี่คือมัน สำปะหลัง นี่คือหัวไชเท้า หัวไชเท้ามันสำปะหลัง ทั้งสองอย่างที่เราเห็นสังเกตครับ มันอยู่ใต้ดินหมดเลย มันอยู่ใต้ดินหมดเลยไอ้สิ่งนี้เฮ้ย มันคือรากครับ นี่มันเป็นรากที่ทำหน้าที่อ้วนขึ้นมาได้เพราะมันเก็บสะสมอาหารดังนั้นรากยังทำหน้าที่ในการเกี่ยวข้องกับการเก็บสะสมอาหารด้วย เห็นไหมครับดังนั้นรากที่เราเรียนมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกพอเราเรียนสูงขึ้นเราก็จะมีความรู้มากขึ้นเราได้รู้อ๋อ นี่คือรากนะเราไปซื้อรากใช้หัวไชเท้าหรือหัวไชเท้าจริงคือรากมันสำปะหลังคือรากแครอทคือราก หลายๆอย่างครับคือรากโอเคนะครับ เราไม่เคยรู้เลยโอเคครับเฮ้ยนี่เรากินรากเหมือนนะเนี่ยอ้าวดังนั้นความรู้ที่เราได้รู้ในวันนี้นะครับก็คือเรื่องโครงสร้างของรากว่ารากจะทำหน้าที่ได้หลายอย่างมากโอเคนะครับแต่หน้าที่หลักๆเรื่องของรากที่เราเรียนตอนประถมเรารู้ว่ารากมีสองระบบก็คือระบบรากแก้วกับระบบรากฝอยถูกต้องไหมครับต่างก็มีขนรากเพื่อทำให้ในการดูดน้ำและแร่ธาตุโดยตรงโอเคครับก็จบสำหรับกิจกรรมอันนี้ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะตอบคำถามได้แหละถ้าเกิดเราฟังเข้าใจเลยนะครับเราลองไปตอบคำถามใน Google Form ดูเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคะแนนก็จะมาหาครูเองโอเคครับตั้งใจทำให้ดีๆขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ